เออเจอศัตรูว่ะ มาดิมาดิมาดิ อ้าวแตกไปดิแม่งมันมันไม่ได้เก่งอะไรเลยครับ ว่ายน้ำโคตรเร็วเฮ้ยท่านผู้ชมไอ้เชี่ยเจอคนข้างหน้าว่ะเอาว่ะว่ะว่ะเฮ้ยผมเจอผมเจอผมเจอเหมือนผมเจอข้างหน้าเลยอยู่ข้างหน้าเลย เอาเอาเอาแตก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 กระสุนก็จะหมดเจ็ดแม่ เอาแตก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 ไปดิแตกไปดิแตกไปดิ แตกไปดิสัตว์ กูเจอแม่งแล้วสัตว์ เฮ้ยมันเดินอยู่แถวนี้นะเฮียมันไปไหนหรอวะ เฮ้ยท่านผู้ชมผมเจอแล้วผมเจอมาแล้วผมเจอมาแล้ว ว้าเออมันเจอกูแน่ไอ้สัตว์ มึงเจอกูแน่อื้ออื้อ สวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะเอาว่ะเฮียที่หนึ่งเฉย